สวัสดีครับ พวกเราคณะดนตรีร่วมสมัยคณะมะขามแป้มเฮ้ยมะขามปุ้มเฮ้ยมะขามป้อมเฮ้ย
ถูกแล้ว
ยิ้มคนเดียวคงไม่ค่อยอุ่นใจ ลองส่งต่อดีไหม แค่ยิ้มออกจากหัวใจเสมอไป อะไรก็คงจะดีทั้งวัน สุขใจก็ส่งยิ้ม สุขส่งยิ้ม แบ่งปันสิ่ง
ไอศครีมทำให้คุณยิ้มได้ Wall สุขส่งยิ้มลุ้นรับไอศครีม Wall ฟรียกตู้ใกล้บ้านคุณก่อน 31 มีนาคมนี้
น้อยแม่กู
ยิ้มคนเดียวคงไม่ค่อยอุ่นใจ ลองส่งต่อดีไหม แค่ยิ้มออกจากหัวใจเสมอไป อะไรก็คงจะดีทั้ง
ยิงดิยิงเข้ายิงเข้ายิงเข้าโอ้
ยิ้มออกจากหัวใจเสมอไป อะไรก็คงจะดีทั้งวัน สุขใจก็ส่งยิ้ม สุขส่งยิ้ม
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
11
ผิด
เท่าไหร่
2นี่อะไร
นิ้วโป้ง
ไม่ใช่
อะไร
1
2 บวก 2เท่าไหร่
4
ถูก
ใจก็ส่งยิ้ม สุขส่งยิ้ม แบ่งปันสิ่ง
ไอศครีมทำให้คุณยิ้มได้ Wall สุขส่งยิ้มลุ้นรับไอศครีม Wall ฟรียกตู้ใกล้บ้านคุณก่อน 31 มีนาคมนี้